สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่สสส ได้ร่วมกับภาคีคุ้มครองผู้บริโภค ร้องเรียนโฆษณาสินค้าสุขภาพเกินจริง พร้อมแนะนำ เจ็ด วิธีที่ต้องรู้ให้เท่าทัน ลดปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพค่ะ นายชาติวุฒิวังวนผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ได้กล่าวว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีตัวเลขผู้ติดเชื้อมากขึ้นเป็นสถิติใหม่ทุกวัน ทำให้ประชาชนใส่ใจสุขภาพ เพิ่มภูมิคุ้มกันตนเอง ซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพมาบริโภค โดยเฉพาะทางออนไลน์ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลมูลค่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ องค์การมหาชนพบว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการบริโภคสินค้าออนไลน์เพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกอบกับการขายสินค้าทางออนไลน์เติบโตขึ้นอย่างมากในปัจจุบัน การบริโภคสินค้าออนไลน์จึงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่ผู้ประกอบการหรือผู้ค้าบางรายนำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายโดยให้ข้อมูลสรรพคุณเท็จ โฆษณาอวดอ้างเกินความจริง โดยแอบอ้างว่าผลิตภัณฑ์ใช้ป้องกันรักษาโควิด สิบเก้า ได้ เพื่อกระตุ้นยอดขาย ทำให้ผู้บริโภคได้รับข้อมูลที่ผิดจึงนำไปสู่ผลกระทบต่อสุขภาพและสูญเสียค่าใช้จ่ายของประชาชน ทางสสส ได้เห็นความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้น จึงมุ่งสร้างความเข้มแข็งให้กับกลไกการคุ้มครองผู้บริโภค ที่จะช่วยลดปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพ ให้รู้เท่าทันและสามารถเป็นกระบอกเสียง ช่วยเตือนภัยร้ายจากโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่โอ้อวดเกินจริงได้จึงได้แนะนำวิธีปฏิบัติเพื่อกำจัดผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยมี เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบผลิตภัณฑ์โดยต้องได้รับการอนุญาตจากอย.เช่นอาหารต้องมีเลขสารระบบอาหารหรือเลขอย.ยาต้องมีเลขทะเบียนตำรับยา สอง ผลิตภัณฑ์ต้องมีแหล่งที่มา ฉลากต้องระบุชื่อที่อยู่ผู้ผลิตชัดเจน สาม ผู้บริโภคไตร่ตรองสรรพคุณจากการโฆษณา เช่นใช้แล้วเห็นผลดีขึ้นภายใน สาม วัน ให้สันนิษฐานว่าผลิตภัณฑ์นั้นหลอกลวง หรืออาจไม่ปลอดภัย สี่ ผลิตภัณฑ์ต้องพิสูจน์สรรพคุณที่อวดอ้าง โดยมีผลงานวิจัยหรือมีหน่วยงานที่เชื่อถือรับรองได้ ห้า เมื่อพบผลิตภัณฑ์ไม่ปลอดภัยในสื่อออนไลน์ ผู้บริโภคต้องกดรายงานหรือ report เพื่อปิดกั้นโฆษณา หก หากพบเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ปลอดภัย ให้ลดความเสี่ยงในการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำลายสุขภาพ และ เจ็ด ผู้บริโภคต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เมื่อพบผลิตภัณฑ์ที่ทำลายสุขภาพ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ค้าต่อไป ซึ่งผู้บริโภคถือเป็นส่วนที่มีความสำคัญที่สุดในการสร้างความเข้มแข็งของกลไกเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยค่ะ ทางด้านเภสัชกรหญิงอรัญญาเทพิทักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์จัดการเรื่องร้องเรียนและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้กล่าวว่าข้อมูลการร้องเรียนผลิตภัณฑ์สุขภาพทางสื่อออนไลน์ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามีข้อมูลการร้องเรียนโฆษณาถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เรื่อง จากเรื่องร้องเรียนทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยสิบสาม เรื่อง ทั้งหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ชุดตรวจโควิด สิบเก้า เครื่องวัดอุณหภูมิ โดยช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออยอนุมัติดำเนินคดีและสั่งระงับโฆษณา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด คดี ทั้งนี้หากพบเห็นผลิตภัณฑ์สุขภาพที่โฆษณาเกินจริง สามารถโทรศัพท์มาที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สอง สี่ หก ศูนย์ เจ็ด และ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด แปด เก้า หนึ่ง ห้า สอง หรือสายด่วน อย หนึ่งห้าห้าหก ค่ะ